หรือคดีแตงโมหลักฐานใหม่จริงหรือไม่ หรือแค่คอนเทนต์นะครับอืมนะครับเดี๋ยวพี่เดชจะพูดให้ฟังนะฮะนะเดี๋ยวนี้ก็มีพวกนักนักขุดมาจะขุดแล้วจะมาลื้อฟื้นคดีใหม่ เราไม่รู้ว่าคดีแตงโมเนี่ยคนอยู่บนเรือมีคนห้าเรือมีคนห้าคน นะมีทั้งหมดหกคนรวมแตงโมได้มันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ว่าใครฆ่ากันใครประมาทใครอะไรต่างไม่มีใครรู้ ดังนั้นเวลาตำรวจอัยการเขาฟ้องร้องคดีแตงโมในฐานะผมทนายคดีแตงโมเป็นนายผู้เสียหายเนี่ยก็อยากจะกราบเรียนมันไม่รู้ว่าบนเรือมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครทราบว่าบนเรือมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ นะ ดังนั้นจะไปกล่าวหาว่าเออคดีฆาตกรรมมีคนคนหนึ่งนะเอามีดไปกรีดขาแตงโม คุณมีพยานหลักฐานนะคุณจะฟ้องเขาอะนะโอ้ดูรอยบาดแผลแล้วน่าจะเป็นใบมีด มาหมายถึงมีดเนี่ยเอามีดไปกรีดขานะครับแล้วก็แตงโมเสียชีวิตบนบกบนเรือพอเอามีดกรีดขาเรียบร้อยแล้วก็โยนศพทิ้ง นะมีคนก็เล่าให้ฟังนะผมดูข่าวนะผมถามว่าสมมุติว่าเรามีพยานหลักฐานว่าแตงโมเนี่ยอยู่บนเรือเนี่ยซึ่งเราไม่มีพยานหลักฐาน ไอ้คนที่จะรื้อฟื้นคดีเขาบอกว่าโอ้ผมมีหลักฐานนะครับเห็นตอนเอามีดกรีดขาเลยครับ นะมีดก็อยู่กับผมครับแต่ผมยังไม่ให้ครับนะครับนะฮะ นะครับนะสมมตินะมันมีมีดกรีดขาแล้วมีคนเห็นตอนกรีดตอนอะไรต่างนะก็ไปแจ้งความเนี่ยระบุไปเลยครับในปอในเบิร์ดในแซนใน กติกจ๊อบเจิบอะไรต่างเขาว่างไป นะครับแต่คดีแตงโมเนี่ยอยากจะฝากในฐานะเป็นทนายผู้รับผิดชอบว่ามันไม่มีพยานหลักฐานไม่มีใครรู้ใครเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือตำรวจเขาก็ดูจากอะไรวิดีโอดูจาก จี พี เอส ดูจากอะไรนิติวิทยาศาสตร์ดูจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์ดูจากความเห็นแพทย์ที่เขาไปเจอศพดูจากอะไรต่างๆนะหมอผ่าศพไปเบิกความต่อศาลเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์ของตำรวจของเอ่อนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลต่างๆผู้เชี่ยวชาญด้านฟันด้านนั้นเนี่ย รวมแล้วประมาณ หกเจ็ด คนแล้วเขาก็บอกแล้วเนี่ยลักษณะมันตกทางด้านนั้นด้านนี้ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ การจะไปกล่าวหาว่ามีคนฆ่าแตงโมมันต้องเริ่มต้นว่า คนที่รื้อฟื้นคดีเนี่ยไปแจ้งความเลยครับคุณปอคุณเบิร์ดคุณแซนคุณจ๊อบคุณกติกร่วมกันฆ่าแตงโมกล้าไหมมีใครกล้าไหมถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากการไปแจ้งความกล่าวหาเขานะใครก็จะมารื้อฟื้นคดีนะครับต้องเริ่มต้นเลย เริ่มต้นเลยครับไปแจ้งความเลยครับ ว่าคนบนเรืออ่าเป็นคนฆ่าตำรวจเขาถามว่าคุณเห็นเหตุการณ์อ๋อไม่เห็นเลยครับอ้าวแล้วทำไมคุณคิดว่าเขาไม่ฆ่าล่ะ ถ้าไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ไม่มีพยานหลักฐานว่าเขาฆ่ามันก็จบแล้วเรียบร้อยอันที่สอง ตำรวจต้องถามว่าฆ่าโดยวิธีใดใช้มีดใช้ปืนใช้หอกใช้ดาบใช้ระเบิดวางยาพิษ ใช้อะไรในการฆ่าครับเขาบอกใช้มีดมีดอยู่ไหนครับอ๋อผมไม่มีครับอ๋อนะครับก็จบแล้วเรียบร้อย นะครับถาม วิฆ่าตอนไหนมีใครเห็นยังไงอะไรต่างมัน ตายบนเรือ ท่านทราบไหมคดีของแตงโมเนี่ยบนเรือไม่พบคราบเลือดนะ ไม่มีหลักฐานอะไรบนเรือเลยคราบเลือดสมมุติว่ามีดกรีดขาบนเรือเนี่ยคราบเลือดบนเรือต้องมีอันนี้ไม่มีเลยครับในในฐานะที่ทำคดีแตงโมมาตั้งแต่เริ่มต้นจนจะจบจะตัดสินประมาณเดือนมีนาเมษานี้แล้ว ดังนั้นข้อกล่าวอ้างเรื่องว่ามีพยานหลักฐานใหม่ถึงปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่เห็นเลย แต่ผมในฐานะทนายความของผู้เสียหายไม่เคยกีดกันนะครับใครอยากจะลื้อจะฟื้น นะคดีแตงโมจะลื้อหลังคาศาลหรืออะไรต่างลื้อหลังคา อัยการก็เต็มที่เลย ผมอยากจะฝากนะว่าทุกวันนี้ติดตามข่าวเนี่ยมันเป็นละครไปหมดแล้ว มันเป็นละครไปหมดตั้งแต่คดีสมัยน้องชมพู่ก็เป็นละครฆาตกรรมอะไรต่างๆสุดท้ายก็เป็นได้แค่อะไรประมาท แตงโมก็เหมือนกันเนี่ยโอ้โห นะครับฆาตกรรมซ่อนเงื่อนวางแผน นะเอ่อเอ่อวางแผนฆาตกรรมอำพรางคือมันกลายเป็นคอนเทนต์สุดท้ายมันไม่มีพยานหลักฐาน การที่เราจะไปกล่าวหาใครมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่มีปากแล้วก็พูดไป สุดท้ายแล้วก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทพอเราโดนฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็ไม่พอใจ นะครับคดีความก็มาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาก็ดำเนินคดีข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็โดยทุจริตโดยหลอกลวง เขาก็ดำเนินคดีอีกเพราะนั้นทั้งคนรื้อฟื้นทั้งใครนักผงนักข่าวเดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีวันนี้ผมยังเตือน อ่าทั้งช่องแปดแล้วก็เตือนทั้งช่องอมรินทร์ไปวันนี้อมรินทร์ก็มาสัมภาษณ์ว่านำเสนอข่าวระวัง คำพิพากษาก็อย่าไปบิดเบือนเช่นคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาท ที่คนรื้อรื้อฟื้นคดีเนี่ย ศาลพิพากษายกฟ้องน่ะในคดีหมิ่นประมาทที่ศาลอาญามีประเด็นเดียวผมอ่านแล้ว มีประเด็นเดียวว่าจำเลย ได้หมิ่นประมาทโจทก์หรือไม่ แค่นั้นนะครับแล้วเวลาที่ศาลตัดสินพิพากษาก็เป็นไปตามวิอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจะพิพากษา เกินจากที่โจทก์ฟ้องไม่ได้เพราะโจทก์ฟ้องว่าจำเลยหมิ่นประมาทโจทก์ จำเลยหมิ่นประมาทโจทก์โจทก์คือใครคือตำรวจภูธรภาคหนึ่งเจ้าของสำนวนคดีแตงโม เมื่อศาลพิจารณาพิพากษาแล้วศาลอาญาก็ตัดสินว่า จำเลยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจคดีแตงโมนั้นเป็นวิจารณ์โดยสุจริตเนื่องจากจำเลยมีหมอมีอะไรต่างๆมาอะไรต่างๆทำให้จำเลยเข้าใจว่า มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการตายตกท้ายเรือหัวเรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ พิพากษายกฟ้องเรื่องราวก็มีประเด็นเดียวกันว่าจำเลยได้หมิ่นประมาทโจทก์หรือเปล่า ศาลจะไปพิพากษานอกเหนือจากประเด็นหรือที่โจทก์ฟ้องไม่มีหรอกครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดที่ผู้พิพากษาบอกว่าจำเลยมีหมอมาเบิกความอะไรต่างๆเนี่ยทำให้จำเลยเข้าใจหรือเชื่อว่า นะเออ การตายของแตงโมอาจจะไม่ได้ตกท้ายเรืออาจจะเป็นการฆาตกรรมหรืออะไรก็ว่าไปแต่ศาลไม่ได้ยืนยันในคำพิพากษาว่า แตงโมเสียชีวิตเพราะคดีฆาตกรรมและไม่ได้ตกท้ายเรือหรืออะไรต่างในคำพิพากษาไม่มีดังนั้นสื่อมวลชนหรือใครที่นำเสนอข่าวในลักษณะที่บิดเบือน นะครับและไปยืนยันว่าคำพิพากษาของศาลยืนยันว่าแตงโมถูกฆาตกรรมก็ต้องระวัง อาจจะโดนละเมิดหน้าศาลหรือไม่ก็อาจจะโดนพรบคอมต้องมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีก็ต้องระมัดระวัง ก็เข้าใจแล้วครับว่าท่านต้องเอายอดวิวยอดไลค์ นะครับเพราะว่าถ้าทำอะไรแปลกๆดูเท่ๆวิพากษ์วิจารณ์อะไรดูชี้นำสังคม เอฟ ซี ชอบนะคนตามก็เยอะคนดูก็เยอะยอด engage ก็เยอะแต่คดีความก็จะเยอะตามมา อันนี้ก็เรียนให้ทราบผมไม่เคยขัดขวางใครจะรื้อฟื้นคดีอะไรยากนะครับ <coughs> บางคนบอกว่า <coughs> คำพิพากษาคดีหมิ่นประมาท เป็นพยานหลักฐานใหม่ไม่ใช่ครับ นะมีคำพิพากษาของศาลฎีกาเยอะแยะ คำพิพากษาของศาลแห่งหนึ่งจะนำไปใช้ในคดีอาญาในคดีอื่นจะไม่ได้ครับ นะคดีอาญาศาลพิพากษาคดีหมิ่นประมาทแบบนี้ไม่ใช่เอาคำพิพากษาไปใช้ในคดีที่ศาลจังหวัดนนท์ไม่ได้นะครับมีคำพิพากษาฎีกานะครับ นะศาลคดีแตงโมจะตัดสินจะพิจารณาก็ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานในสำนวนไม่ใช่ไปเอาคำพิพากษาศาลอาญามาตัดสิน ไม่มีครับ หลายคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายไม่ทราบแต่พี่เดเรียนกฎหมายก็เล่าให้ฟัง นะครับข้อเท็จจริงในคำพิพากษาคดีหนึ่งไม่สามารถนำไปใช้ ในในการพิจารณาอีกคดีหนึ่งได้ นะครับคำพิพากษาฎีกาเยอะแยะในแต่ละคดีศาลต้องเริ่มต้นสืบพยานใหม่ฟังพยานหลักฐานในสำนวนชัดเจนนะเพราะฉะนั้นคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาท ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ ชัดเจนนะนี่พี่เดให้ความรู้ในในทางกฎหมายในฐานะพี่เดไปแล้วทนายความ และเป็นทนายความเจ้าของคดีแตงโมด้วยนะครับใครอยากได้ความรู้เนี่ยมาหาพี่เดได้ความรู้เพราะรายการเราคือ ให้ความรู้จุกรูนะครับนะไม่ใช่รายการประเภทวิเคราะห์เลอะเทอะเปื้อเปื้อน นะเอ่อเป็นนักข่าวก็เป็นทนายก็วิจารณ์อะไรไปเรื่อย นะเราเรียนมาเราวิเคราะห์ถ้าอยากจะรู้เรื่องบาดแผลต้องคุยกับหมอ และหมอต่างๆที่พี่เดตัดพยานหลักฐานไปคืออะไรเป็นหมอที่ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ไม่ได้ผ่าศพ นะหมอผ่าศพหมอนิติเวช หมอที่ตรวจสอบศพแตงโมเนี่ยหกเจ็ดปากเบิกความหมดแล้ว เป็นหมอที่รู้เห็นเหตุการณ์เป็นคนผ่าศพเป็นคนอะไรต่าง นะครับจบแล้วครับหมอบาดผงบาดแผลนะครับเป็นหมอนิติเวช นะครับและที่ตัดพยานไปเพราะว่านะหมอบางคนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการผ่าศพ และไม่ใช่หมอนิติเวชเป็นหมอศัลยกรรมเออศัลยกรรมก็คือหมอดูแลพวกคนเป็นเนี่ย แต่ว่าหมอนิติเวชคือดูแลพวกคนตายเพราะฉะนั้นในเมื่อตายแล้วก็ต้องเอาหมอคนตายมาเบิกความไม่ใช่เอาหมอหมอหมอศัลยกรรม นะครับคนละอย่างนะหมอคนเป็นนะเพราะฉะนั้นการตัดพยานคือพยานนั้นไม่ได้มีประโยชน์ต่อรูปคดีก็ตัดทิ้งไปแต่ในสำนวนมีพยานตั้งเกือบสองร้อยปากนะเออสืบสวนหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ใครไปกล่าวหาตำรวจใครไปกล่าวหาอัยการก็ต้องระวัง นะไปฟ้องร้องเขาอะไรต่างแล้วแพ้คดีแล้ว นะตำรวจเขาอาจจะฟ้องกลับก็ได้ข้อหาฟ้องเท็จอันนี้ก็ต้องระวังก็เป็นห่วงนำเสนอข่าวบิดเบือนก็ระวัง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามข่าวสารเนี่ยติดตามเป็นละครก็ต้องไปดูบางช่อง เขาจะมาเป็นซีรีส์เลยวันนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเอาเรื่องเรื่องจริงในสำนวนเนี่ยต้องพี่เด เพราะพี่เดเป็นทนายความผู้รับผิดชอบในคดีแตงโม นะครับนะตรงไปตรงมาพี่เดตรงไปตรงมาใครติดตามมายี่สิบสามสิบปีรู้ว่า พี่เดยังไงไงก็จุกรูนะครับนะตรงไปตรงมาไม่มีเรื่องอื่นไม่มีผลประโยชน์ นะครับไม่ได้รับจ้างอะไรใคร นะครับจุกรู นะ นะแล้วก็ใครจะไปรื้อฟื้นรื้อไปการรื้อฟื้นคดีคดีนั้นต้องจบไปแล้ว ไม่ใช่คดียังสืบพยานจะมารื้อมาฟื้นอะไรก็ไงมีทางเดียวต้องไปรื้อหลังคาศาล นะครับถ้าใครอยากรื้อก็รื้อหลังคาศาลนะระวังนะนะผิดละเมิดอำนาจศาลคดีมันยังไม่จบจะไปรื้ออะไรอ่ะ บางคนบอกจะไปแก้คำฟ้องแก้ไม่ได้ครับ ไปดูวิอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ถ้าเราจะแก้แก้คำฟ้องเนี่ยนะจากเดิมประมาทโทษจำคุกสิบปีแก้เป็นฆ่าคนตายประหารชีวิต จำเลยก็ต้องค้านแล้วทำให้จำเลยเสียเปรียบห้ามมิให้ศาลอนุญาต ไปเปิดวิอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับห้ามมิให้ศาลอนุญาตจากเดิมประมาทสิบปีแก้เป็นประหารชีวิตเลยนะจำเลยก็เสียเปรียบอยู่แล้ว นะครับและในการบรรยายฟ้องเนี่ยไปดูนะครับอัยการบรรยายฟ้องเนี่ยจังหวัดนนท์เนี่ย นะครับเขาบรรยายว่าประมาทเขาไม่ได้บรรยายว่าฆ่าจะไปแก้ฟ้องยังไงอะจากประมาทเป็นฆ่า ถ้าคนเรียนกฎหมายมาเนี่ยเขารู้เลยมันทำไม่ได้ จากประมาทเป็นฆ่า มันไม่ได้นะครับ นะไม่ได้นะครับนะจะไปลื้อไปอะไรหลักฐานใหม่ก็ไม่มีมีดเมิดนะใครฆ่าล่ะ นะขอให้สบายใจเชื่อพี่เดนะครับ ชีวิตจริงมันไม่ใช่ไอ้ชีวิตที่อยู่ในมือถือโซเชียล ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกับติดละครอ่ะ แฟนละครก็มาเป็นแฟนข่าวประเภทละครไล่ประเภทนำเสนอข่าวเป็นละครมีไม่กี่ช่องหรอกเป็นตอนๆไปเลยหมดตอนนี้กับตอนนั้น ข่าวอันไหนที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ไม่ค่อยนำเสนอเอาเสนอแต่เรื่องพวกนี้ไร้สาระ คดีอยู่ในศาลแล้วก็เอามาเริ่มต้นมาปั่นมาอะไรต่างๆมันไม่มีเรื่องจริงอะมโนหมด นะครับนะแล้วใครที่นำเสนอข่าวปลอมข่าวเท็จบิดเบือนเดี๋ยวก็โดนพรบคอม นะเชื่อผมนี่ ผมเนี่ยบอกว่า อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงหมดนะพี่เดไอ้พวกที่อยู่ในโลกมือถือเนี่ยพวกโลกเสมือนจริง ติดตามต้องมีสติเนี่ยฟังรายการพี่เดเนี่ยจุกรูไม่เอาพยานหมอที่เห็นต่างเข้ามาด้วยในคดีเหรอครับเอามาทำไมล่ะคดีพังอ่ะ เขาฟ้องเขาฟ้องว่าประมาทคุณเอาไอเอาเอาหมอไอ้คนลงมาไม่ได้ผ่าศพเห็นแต่ภาพ แล้วก็เอาไปเบิกความแล้วขัดกันเองก็คดีโจทก์ก็ยกฟ้องเนี่ย พอยกฟ้องเสร็จแล้วเนี่ยใครรับผิดชอบอ่ะ อ่าเดี๋ยวนี้เลิกดูทีวีแล้วครับอ่านะครับเป็นไงล่ะ หมอผ่าศพเขาบอกว่าเป็นเรื่องประมาทสมมตินะคุณก็ไปเอาอีกหมออีกคนหนึ่งเป็นหมอที่ออกทีวีดูภาพหมอหมอโซเชียลไม่เคยผ่าศพแล้วก็เอาไปเอาไปเบิกความบอกคดีนี้ไม่ใช่ประมาทครับเป็นคดีฆ่าคนตายเอ้าก็เขาฟ้องประมาทแล้วคุณเอาไปเบิกความมาฆ่าคนตายก็ยกฟ้องยกฟ้องก็ไปไง นะ ก็ชิบหายกันดิแล้วผมเป็นทนายผู้เสียหายก็คดีก็พังเลย นะครับชัดเจนนะ อ่า